การเฮ็ดโคกหนองนานี่ปีแรกปีสองปีสามนี่ปีสี่ปีห้านี่ก็จะเป็นปีที่กำลังปลูกกำลังสร้างเด้อพี่น้อง พอเข้าไปปีที่หกที่เจ็ดที่แปดแล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ก็เริ่มสบายแล้วเฮาก็จะลำบากแต่ตอนที่ต้นไม้บ่ทันได้ใหญ่ มื้อนี้เฮาก็ได้พวกไอ้ เงาะพวกอัน ลิ้นจี่พวก ทุเรียนพวกอิหยังต่างๆนานาล่ะพี่น้อง แถวนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยเฮาก็มาเบิ่งวิธีการ อ่าตกแต่งป่ากล้วยนี่เฮาก็จะบ่ให้ให้ต้นเขาหลายเพราะนานเพิ่นก็จะ เป็นคนที่ สางใบสางหยังออกยามมื้อเช้า นี่ล่ะ เพิ่นก็จงไว้สองต้นสามต้นเพราะว่าเพิ่นว่ามันจะได้เครือใหญ่เนาะ เครือใหญ่แล้วก็ หลายหวี อันนี้เวลาเวลาต้นเพิ่นหลายๆเพิ่นก็จะ ฟันออกแล้วก็ย่ำย่ำย่ำเป็นปุ๋ย เอาเอาถังมาด้วยเด้อแต้วถังถัง เอามาตักน้ำ นี่แหละเขาก็จะตกแต่งออกแบบนี้ส่วนตรงไหนนอมันหลายๆเพิ่นก็เอาไปขยายเรื่อยๆกล้วยนี่ได้ประมาณสี่ห้าปีนี่เขาก็จะเริ่มแบบที่ว่า เริ่มขึ้นเงาบ่ตาเขาเอิ้น พริกแม่บ่มีคนมาเก็บกินพริกกับบ่ทันเพราะว่าอยู่บ้านหลังนี้กินพริกบ่ทันเด้อพี่น้องเพราะหยังบ่กินเผ็ดเวลาแกง เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็ใส่หน่วยสองหน่วยพุ่นน่ะเต็มต้นอยู่ ปลูกขนุน ก็ปลูกไปเรื่อยๆพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องขุดลึก พอแล้วเออ พอแล้ว มูลไก่ลงไปมูลไก่อัดเม็ดพอแล้วเออมูลไก่อัดเม็ดแล้วก็ผสมเอาดินลงเอาดินดินด้านหน้าลงเออ ลงไป ลงไปอีก พอพอตัวเอามันขึ้นมา น่ะ ดูสิมันเจาะมันเจาะพวกนี้เออ เทหมดเลยเทหมดเลย เออให้มันซึมไป โอ้ไม่ได้เอามีดมาจังเขาก็สีกถุงออกเลย หากเขาก็จะหลายละ ตัวน่ะ โอ้มีแต่แกะ อันเขาเบิ่งหลากเขาพุ่นน่ะ แล้วเราก็เอาลงเลย ก็ปลูกลงเลย ไป ต้นขนุน ต้นขนุนปลูกไว้ทุกทุกสายพันธุ์ การเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งปีถึงห้าปี ต้นไม้ถึงจะอุดมสมบูรณ์เขียวชอุ่มหมด พุ่นส่วนพ่อนานก็อยู่ในป่ากล้วยป่ากล้วยพูนเพิ่นเพิ่นก็คอยตัดแต่งออก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆโคกหนองนาของเฮา ห่างจากหมู่บ้านประมาณ หนึ่งร้อยเมตรเด้อพี่น้อง ห่างจากหมู่บ้านหนึ่งร้อยเมตรพูนก็จะเป็นบ้านหลังที่เราอยู่ เขาก็เฮ็ดแบบเป็นคลองอ้อม เวลาหดนี่เขาก็จะหดง่าย เนี่ยทำเป็นคลองอ้อมแบบนี้เด้อพี่น้อง เนี่ยทำเป็นคลองอ้อมแบบนี้ เวลาเขาหดแล้วเขาก็จะได้น้ำบ่ได้ไหลหนีเขาจะลงต้นเขา เพื่อไปเลี้ยงลำต้นเขานั่นเอง อืมเขาขุดอ้อมแล้วจากนั้นเขาก็รดน้ำ เสร็จเรียบร้อยไปทีนี้ปีที่สี่ที่หาแล้วเขาก็เริ่มแบบที่ว่าเขาก็เริ่มได้ปลูกไม้เขาก็แต่งไม้เขาก็ให้หน่อไม้ขึ้นมาแล้วเขาก็มาบำรุงนี่แหละ วิธีดูแลกล้วย ถ้าเขาเริ่มขึ้นโคนแล้วเขาก็ตัดออกให้เขาขึ้นไม้เขาก็งามคือเก่าพี่น้องแถวนี้เป็นป่าฝรั่ง เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นี่ สุดยอดน้ำก็หลายเนี่ย เขาก็ปลูกไว้ในทรายแบบนี้แหละเวลานั้นเขาก็ เอาไปบีบน้ำใส่ขวดใส่หยังขายนี่แหละเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮ็ดผสมผสานนี่บ่อดบ่อยากพี่น้อง ขายเท่าที่มีแต่ว่าหันบ่รวย คือขายนอไผ่เด้อ คนขายนอไผ่พ่อใหญ่อันบ่สวนไผ่อยู่สบายมันขายนอไผ่จนรวย เอ้ยบักซีดาก็เริ่มแก่ละ ของเฮานี่เฮ็ดแบบเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเป็น อันนี้มีเห็ดฟางด้วย อันนี้มีเห็ดฟางเหรอ อันนี้จะเป็นเห็ดฟางด้วยพี่น้องเอ้ย เห็ดฟาง เห็ดฟางขึ้นแบบธรรมชาติโดยที่เฮาบ่ทันได้ใส่เสื้อ เห็ดเฮาก็จะขยำไว้แบบนี้ ขยำขึ้นไว้คือเก่าให้เพื่อนเป็นเชื้อต่อไป ก็จะเอามาไว้เฮ็ดกินเฟี้ยงนี่แหละ กินเห็ดนี่แหละ ขึ้นไปยังลูกพี่ ฮะ ขึ้นไปยังทั้งกองฟางลงมาทำไม <laughs> มีหนูให้ไล่อยู่เตะฮะ ขึ้นไปชมบรรยากาศบ่พ่อ ฮะ ขึ้นไปชมบรรยากาศเตะ เอ้ย ไปชมบรรยากาศเว้ย พุ่นกล้วยก็มีแต่เครือใหญ่ๆ มีตั้งแต่หวีใหญ่ๆพี่น้องพี่ถ้าเขาอุดมสมบูรณ์อีหลี มะละกอปลูกหลายๆได้กินซ้ำนี่แหละโอ้ยต้นที่ ต้องปลูกมะละกอนี่เด้อต้องมีตัวผู้ตัวเมียอยู่คู่กันเขาถึงจะเป็นหมาก ให้เฮาได้กิน แม่ทุกพี่ ไปไปปลูกต้นไม้กันต่อ กลางกลางเกาะนี่เฮาก็จะมีไดอุ้ยสะอ่อนกล้วย มาโปวดมาพ่อแท้ ปีบักไงว่ามันทอหัวคนน่ะรถ นี่บักพร้าวก็กำลัง เติบโตกำลังไง ตาคนหน่อยก็จะขุดปลูก พูดหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเฮาก็อยู่บ่ไกลจากหมู่บ้านอยู่ประมาณร้อยเมตร ซ้ำอยู่ในหมู่บ้านคือเก่า โอ้ใส่ปุ๋ยมูลไก่คือเก่า มูลไก่อัดเม็ดพ่อพ่อพ่อเออขยำขยำพอแล้ว วันนี้เขาก็ปลูกต้นที่สองเป็นต้นขนุน ไป พอแล้วพอแล้ว เออเป็นหมากใหญ่ๆเด้อลูกเด้อ เป็นหมากใหญ่ๆให้ได้กินนะ โตไวๆโตไวๆนะคะ วิธีปลูกต้นไม้ต้องเว้าพร้อมพี่น้องต้องบอกว่าโตไวๆเพราะว่าต้นไม้เขาก็มีจิตมีใจคือกัน เพราะนั่นเพิ่นก็ไปมาตอน เขาเรียกว่าตอนฝรั่ง อันนี้ก็เป็นฝรั่ง หงเป่าสือแม่นบ่ หงเป่าสือนี่รสชาติเขาก็จะ ความแบบ กรอบหวาน